ตั้งแต่สไลด์แผ่นแรกจนถึงแผ่นสุดท้าย มันมีการร้อยเรียงในเรื่องของเราเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างไร แล้วก็โลกมันถึงวิกฤตแล้วจะทำยังไง เราต้องมาคิดแล้วก็ทบทวนตัวเอง แล้วก็ลงมือทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้รักษาโลกนี้ ให้มันอยู่ แล้วก็สามารถส่งต่อไปให้คนรุ่นหลังได้ด้วยครับ
การที่เราต้องออกเดินทางมาดูเรื่องราวของมนุษยชาติที่กำลังค้นหาอะไรบางอย่าง สุดท้ายมันก็กลับไปที่ข้างในของตัวเอง ต้องหาคำตอบว่าเราเป็นมนุษย์เราต้องทำอะไร และเราจะอยู่กับสิ่งแวดล้อม หรืออยู่กับโลก หรือก็อยู่กับสภาพวิกฤตวันนี้ยังไง
การสร้างสิ่งใหม่ อย่างเช่นที่สถาปนิกมีสเวนเดโรสร้างอาคารที่โปร่งโล่งน้อยแต่มากแต่ทรงพลังเนี่ยแล้วมันสามารถกลับไปสะท้อนความรู้สึกของการเป็นมนุษย์ถ้ำที่มีทุกอย่างพร้อม มันเป็นการทำเพื่อเข้าถึงสิ่งเดิม
ความเป็นมนุษย์ของเราอะถูกมองข้ามละเลย เราไม่คิดถึงคนอื่นมากพอ เราคิดถึงแต่ตัวเอง เพราะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราอะในการที่จะคิดหรือการที่จะคลี่คลายเรื่องต่างๆ มันอยู่ที่เราต้องมาทวนกลับเข้าไปในจุดที่เราก้าวออกมา เราถึงจะกลับไปได้
ทำยังไงเราถึงจะ คืนทรัพยากรมนุษย์ที่เราเป็นอยู่ไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงกว่านี้ คงไม่มีทางอื่นนอกจากเราต้องคืนความเป็นมนุษย์ในตัวของเราที่ไม่ใช่เป็นมนุษย์ทรัพยากรให้ได้ซะก่อนที่จะไปสู่การที่จะกลมกลืนกับโลกที่เป็นโลกที่แท้จริง มันมีจิตวิญญาณที่ ไหลเวียนเป็นกระแสธารอยู่ภายในใจของเราที่ลึกที่สุดและเป็น อมตะที่เป็นสากลด้วยนะครับ